ทำไมกริดนุกนิกพูดบ่อยเพราะอยู่ center เป็นคนส่งคนผ่าน กว่าจะต้องคนนี้ผ่านมาทางนี้ทางนี้ถึงรับทางนี้กลับมาทางนี้ถึงรับ มันสื่อสารทุกอย่างเลย
ครับ แต่ หลังจากนี้เราจะมี
เห็นเลย เดี๋ยวเราจะแบบหัดให้ยากขึ้นนิดนึงฝึก
ยากกว่าเดิม
ครับ
สมาธิทุกคนลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เราพลังจิตเรื่อยๆครับวันนี้
วันนี้จะฝึก relax
วันนี้เราจะเน้นเรื่องพลังจิต
ลุกนะเมื่อกี้ถือว่าดีนะทีเนี้ย
ลอย
เมื่อกี้คือเราอาศัยเรื่องการฟังกัน
ครับ
ทีนี้จะฝึกนอกจากฟังแล้วเนี่ยเราต้องสังเกตกันด้วยนะคะกิจกรรมจะเหมือนเดิมคือเป็นตัวเลขเหมือนเดิมแต่ทีนี้เราจะไม่นับแล้ว
เฮ้ย
เราใช้วิธีการเดินนะครับการเดินเป็นจำนวนตัวเลขเช่นถ้าครูบอกเริ่ม ตอนนี้เดี๋ยวครูให้ทุกคนเดินกระจายก่อนนะพอครูบอกเริ่มคนแรกจะต้องเดินไปจำนวนหนึ่ง โดยไม่ต้องพูดนะคะ พอคนแรกหยุดปุ๊บ คนที่จะเดินต่อไปต้องเป็น
สอง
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 คน
จะต้องมีสองคนเดินออกมาเช่นสมมติเป็นแท็บบี้กับนุกนิวตี้เดิน แล้วพอแท็บบี้กับนิวตี้หยุด
หยุด
รอบต่อไปต้องกี่คนเดินคะ
สามคน
เข้าใจไหมทีนี้ถ้ารอบนั้นสมมติรอบนี้ต้องเป็นสามคนเดินแต่ปรากฏว่ามีสี่คน
มีคนเดินออกมา
ใช่ครับใครจะออก
ก็ต้องเริ่มใหม่ เราต้องเดาใจกันเองว่าใครจะออก
โอเคคนที่หยุดก็เดินได้นะ
นะคะ คนที่เดินซ้ำเดินแล้วเดินได้อีก
คนที่แบบ สมมุติคนแรกคนที่หนึ่งหนึ่งเสร็จเราจะเป็นสองอ่ะสองต่อเลยก็ได้เป็นสองก็ได้
แต่ต้องรอให้เพื่อนหยุดก่อนเราถึงจะเริ่มเดินนะ
ให้
แต่ต้องดูเพื่อนทุกคน
โอเคเดินกระจาย
เก้าเนาะ
โอเค
เดินไปไหนก็ได้
เราจะนับถึงแค่10เพราะเรามี
ถึง
เอาถึง
10
เก้า
เก้าถึงเก้ามี
คน
เก้า
เก้าคน
เก้า เก้าใช่ไหมคุณนุ๊ก
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยครูยังไม่ได้สั่งให้หยุดเดินไป
หนูลูกอย่าไปอยู่มุมๆสิลูกเอ้ย
อ่ะเดิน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 
เรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยยังไม่ได้สั่งให้หยุด ถ้าสั่งให้หยุดปุ๊บ <coughs> คนจำนวนที่หนึ่งต้องเริ่มเดินคนแรกนะครับ หยุด เราออกมาข้างนอก
หนึ่งครับหนึ่งเอาใหม่
เอาใหม่
เดิน
ทีนี้กติกาคือต้องถ้ากิจเดินเราต้องรอให้กิจหยุดก่อนคนที่จำนวนต่อไปถึงจะเริ่มเดินได้
หนึ่งยังไม่หยุด ใช่ นะคะ
ถ้ากิจยังไม่หยุดอย่าเพิ่งเดิน
นะ
เดินใหม่ครับ
เดินใหม่ลูก มา
หยุด
โอเค
ยัง
ยัง
ยังรอกิจ
เห็นไหม
สังเกตเพื่อนด้วยครับ
ก่อน
เราจะดูเขาได้ไงเขาเดินมาข้างหลังเราในกระจกมองได้เอาใหม่
เอาใหม่
หยุดก่อนเดินใหม่ลูกมา ดีๆ หยุด
ไม่ต้องเดินเยอะหยุดได้เลย
เกิน
ทีนี้อันหนึ่งนะครับเทคนิคนะอย่าจื้อแบบว่าอย่าแบบ เข้าใจป่ะจะเดินก็ก้าวเดินไปเลยเพราะถ้าเราจื้อปุ๊บเพื่อนอีกคนหนึ่งจะไม่กล้า
ผิดเลยเริ่มใหม่ได้ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวบอกเทคนิคก่อนเวลาเราเดินเราต้องสังเกตเพื่อนเกมนี้มันต้องดูเพื่อนเพราะฉะนั้นเราอย่าหลุดไปถ้าเราหันหลังไปแปลว่าอะไรเราไม่เห็นละเขาจะหยุดหรือเปล่า
ถูกป่ะ ตำแหน่งที่ดีที่สุด
พยายาม concentrate เพื่อนทั้งหมดคือเกมนี้เราต้องช่วยกัน
ใช่
แก้ปัญหาร่วมกัน
ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือเวลาเราเดินเนี่ยอย่างกิจอย่างเงี้ยกิจรู้ว่าพอครูสั่งหยุดปุ๊บกิจอยู่ตรงกลางแต่กิจต้องการเห็นเพื่อนทุกคนถูกไหมเพราะกิจต้องการรู้ใครเดินจำนวนเท่าไหร่ คือการเดินไปแล้วกิจก็เดินไปทำก็ได้หาตำแหน่งที่เราสามารถเห็นได้ทั้งกลุ่ม
อืม
ถูกป่ะนี่คือบอกทุกคนนะเราต้องเห็นเราเห็นทั้งกลุ่มปุ๊บเราจะรู้ว่าเดี๋ยวใครจะทำอะไรต่อทุกคนเดิน
เอาใหม่ ไป
หยุด
ได้เลยครับ
หยุดได้เลย
ไม่ได้มีมาคนเดียว
แล้วทำไมไม่หาอีกคนนึงอ่ะ
<laughs>
กลัวอะไรกันอยู่เดินใหม่
เดินใหม่ลูกเดินใหม่เดินใหม่
หยุด
หยุด
ไม่ต้องเริ่มด้วยกิจเสมอไปก็ได้นะ
เกิน
เกิน
<laughs> แต่ดี
ดีแล้วนะดีแล้วเกือบดีแล้วเกือบดีแล้วเอาใหม่ตัดสินใจดี
แต่ดีแต่ดีมา
ค่อยๆหาจังหวะครับค่อยๆหาจังหวะกัน
ๆหยุด
อ้าว
เกินมา
เอาใหม่ ยากทำได้ทำได้
เดิน
หยุด
คนที่หนึ่ง ยังไม่หยุดเพราะนั้นคนที่หนึ่งก็ต้องดูเวลาเหมือนกันนะในการเดินนะ
เดินแค่แป๊บเดียวพอถ้าเราเดินนานเพื่อนจะกังวลแล้ว
ใช่
โอเคไปเดินใหม่
หยุด
สมาธิสมาธิ
ดี
ดี
ลุ้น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 
เกิน
เกิน
เอาใหม่
เอาใหม่เป็น4ต้องเป็น3นะ
เตรียมตัวเริ่มใหม่เร็วจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆดีมากค่ะหยุด
เอาที่ใช่ หยุด ดีมาก
พร้อมกันนะ
เกิน เอาใหม่นะคะ
แอนจะออกก็ออกเลยอย่าจื้ออย่าจื้อ
พอจำนวนเยอะแล้วอะ
เตรียมตัว
blocking มันจะช่วยลองดูนะครับ blocking มันจะช่วยว่ามันจะรู้ว่าใครจะไป
หยุด
อ้าว
เป็นหมู่คณะทีเดียว เตรียมตัวเอาใหม่ลูกแล้วเดินต่อ หยุดค่ะ เกิน
ทีนี้เดี๋ยวผมขอบอกเทคนิคอันหนึ่ง
นะ
คือตอนนี้เรารู้ว่าทุกคนอยากช่วยกันทุกคนอยากเดินให้มันผ่านจะได้ผ่านจน คือเห็นกลัวกลัวคนอื่นไม่เดินอ่ะอยากให้ผ่านจำนวนตัวเลขนี้ไปถูกปะแต่ข้อสังเกตมาอีกทีนึงคือว่า บางทีถ้าเพื่อนเขาจะเดินอ่ะเราต้อง give scene เหมือนเราเล่นละครอ่ะเราต้องผลัดกันบทคนไหนเด่นเราต้องให้เขาเดินก่อน เรารอเขาได้เมื่อถึงบทเราเราค่อยเด่น เข้าใจป่ะนะอย่าแบบคือมันช่วยกันอะดีแล้วนะคะช่วยกันดีแล้วแต่ทีนี้เราต้องดูว่าจังหวะที่เพื่อนเขาจะขอช็อตเนี้ยเขาขอหน่อยเราต้องส่งให้เขา
ครับ
นะครับ
แล้วมีเทคนิคในการใช้พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะบอกลองคิดกันดูก่อนว่าเอ๊ะทำไมเราหยุดแล้วใครจะไปใครจะมามันจะสื่อสาร
เราต้องรอจังหวะ
ลองดูอีกสักทีนะคะ
ได้ มันจะทำให้เพื่อนรู้ได้ว่าใครคนต่อไปจะเดิน
นั่นเองเนาะมาเดินลูก
หยุด ดี ดีมากเป๊ะ
ดี ไป
ดี
ไม่ครบ
หายอีกหนึ่งคน
ไม่ครบ ไม่แต่เริ่มรู้แล้วใช่ไหมเริ่มรู้แล้ว
อะไรนะ เริ่มรู้แล้วใช่ไหม
นะ
เริ่มรู้
เริ่มมีทริค ไม่ต้อง
ทุกคน
เอ้ยบอกเขาทำไม
บอก ไม่ต้องบอก
รู้เรื่อง awareness ไหมคือการตระหนักรู้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าการกระทำกลุ่มอ่ะเป็นยังไงเราต้องดูการกระทำกลุ่มด้วย
หรืออุปทานหมู่เหรอ
ไม่ใช่ ให้เหมือนกัน
คล้ายๆอุปสมบท
นะคะต้องดูจังหวะของกลุ่มอ่ะดูสังเกตจังหวะของกลุ่ม
นะคะ
อันไหนสุดลูกโป่งเก่าเป็นวงกลม <laughs> เดินไม่ให้เป็น
เดินใหม่
กระจายกระจาย
วงกลม
ลูกเดินใหม่
กระจาย
หยุด
หยุด
ดี
Concentrate เพื่อนนะครับ concentrate เพื่อน
เกือบ
เนียนมากเนียนมาก
concentrate เพื่อน ไป
เกิ
เกิน
น
ถูกต้องถูกต้อง
ช่วยกันได้ช่วยกันได้ แต่ดีขึ้นแล้วแหละถูกทางละถูกทางละทุกคนที่คิดมา
เฮ้ยแต่ดีขึ้นแล้วแต่เมื่อกี้เนียนนะ เนียนนะนี่เขาอย่างนี้ก่อนพอเขาเห็นเดินแฮปปี้เขาก็แบบ
แทบบี้เขาเนียน
Don't care Don't care ถือว่าโอเคถือว่าเนี่ยเรียกใช้ sense ใช้ sense นะครับ
ครับ มา
เดินใหม่ หยุด ดี
เกิ
อยากช่วยกันอยากช่วยกัน
นอีกนิดเดียว
อีกทีหนึ่ง
คิดถึงดีว่าครั้งที่แล้วเราทำได้ยังไงเตรียมตัว หยุด
ดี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 เนียนมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ได้
แอบไม่เห็น ไป ไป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 
ปล่อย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 
ปล่อยปล่อยปล่อย ต่อ <laughs> หนึ่งบีดหนึ่งบีดบาย
เกิน อันนี้เกินจริง อันนี้เกินจริง
เฮ้ยแต่ถือโอเคนะตอนนี้ทุกคนรู้จังหวะแล้วว่าพอเดินเสร็จจะมาอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถมองเห็นคนอื่นได้ดีแล้วเมื่อกี้เกือบดีแล้วเมื่อกี้เกือบดีแล้วนะคะอย่าสำคัญคืออย่าจื้อพอจื้อปุ๊บเพื่อนที่เขาตั้งใจจะออกเขาจะไม่กล้าออกไง
ใช่ เออ ใช่
เขาจะเฮ้ยมึงจะออกเพราะว่าเฮ้ยอะไรไม่กล้าอย่างเงี้ยถูกปะ
เตรียมตัวนะ อีกสักทีหนึ่งและเดิน หยุดครับ
สมาธิ ดีแอนดีมาก
แทบบี้อยากว่ายน้ำเหรอ
ดี
ไม่ครบค่ะ
หายไปไหนหนึ่ง
ไม่ครบไม่ครบ
อย่ามา ช้าไป2 วิช้าไป2 วิ
ให้ชาได้วิหนึ่งเมื่อกี้สอง
เตรียมตัวลูกเดินต่อจะได้แล้วอีกนิดเดียว หยุดค่ะ
ดี
นิดเดียว อย่าลืมมีใครอยู่หลังอยู่หน้าเราด้วยเดินค่ะ
สังเกตดีๆครับสังเกตเพื่อนดีๆ
เดินค่ะ หยุดลูก
ดีมาก
สาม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 
ก็มาดิ ก็มาดิ
เขาหยุดหยุดกินเลย
เอาเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เตรียมเดิน หยุดค่ะมา
สองคนเดิมอ่ะ คิวอ่ะ
ดีมาก
ดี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 
ดี
เออดี
ห้า
ไม่มีมีแค่สี่
ไม่มีอ่ะหายไปไหนคนแอนเมื่อกี้จะเดินก็เดินดิ
อีกนิดเดียวลูก
นี่
เกือบละ
ทุกคนลองสังเกตจำนวนดีๆนะสมมุติว่าถ้ารอบนี้มัน5แสดงว่าต้องไม่มีคนเดินกี่คน3คนต้องหยุด เนี่ยถ้าเราคิดอย่างเงี้ยมันจะง่ายคือเราต้องเป็น3คนที่หยุด ถูกป่ะหรือว่าถ้าเกิดรอบนั้นเป็น6คนจะต้องมีสักกี่คนที่ไม่ได้เดิน
ถ้า6ก็ต้อง3เหมือนกันค่ะ
สามคน
6 3 5 4ถ้า5ต้อง4คน
เหมือนสลับนะครับด้วยเซนแล้วคือสลับคือถ้าเกิดว่าคนสามคนที่เดินไปแล้วเนี่ยโอกาสที่สามคนนี้จะเดินรอบต่อไปอ่ะมันจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราจะ
ถูกป่ะ
ตาย
ทายได้ว่าเรา
โอ้ย
ใช่
จะมีสามคน
ตายแล้ว
อันนี้คิดเป็นสมการละ
ถูกอันนี้ถูกเพราะว่าธรรมชาติมนุษย์อ่ะถ้าเดิน
ความน่าจะเป็น
ไม่เดินซ้ำ
ไปแล้วอ่ะจะไม่ชอบเดินซ้ำ
ใช่ว่าเพราะนั้นมันจะมองหน้าคนที่ยังไม่ได้เดินอย่างเงี้ย
ไม่รู้ลองดูเทคนิคของคุณ
อันนั้นคือการสื่อสาร
ลองดู
อันนี้คือเทคนิคกลุ่มนะไม่รู้นะแล้วแต่คุณดีไซน์เอาเอง
ลองดู
เดินหยุด
เดินลูก
หยุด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 
คิวอ่ะสอง
ฉันยอมอ่ะ
อันนี้ดี ไปห้า
ดีมาก
หก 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 อ้าวเจ็ด
ดี
แปด
อ้าวแล้วอยู่ทำไมสองคน แสดงว่าแปดต้องมีคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้เดิน เอาใหม่ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
ดีดีดี
ไม่เอาหนึ่ง
ไม่ผิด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 
หนึ่งไม่เอากรีดสองไม่เอากุญแจซอนกับแม็ก
สองตอนนี้เป็นกุญแจซอนกับแม็กตลอดเลยอ่ะ
แล้วหนึ่งก็เป็นกริดเป็นคิวละ
เตรียมตัวเดิน ไป
ดี
เกินนิดเดียวนิดเดียว
เมื่อรอบเมื่อกี้ดีแล้วนะเอาเหมือนรอบเมื่อกี้สมาธิ
เอาใหม่เดินต่อ มันกำลังเกือบแล้วเกือบแล้วลูกหยุดจ้า
ดีพี่ออฟีดี
ด
ดีครับ กุญแจตอนนี้รอบสองตลอด
ดีมาก
สี่แล้ว
ห้า
ดี
หก
เอาใหม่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 
เกือบแล้วอีกนิด
เกือบแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดียว
เกือบแล้วโอเค ไป หยุด
สี่
อืม
อ่ะห้าห้าห้า
อนุโลมห้าลูก
ไม่ได้อยู่ดี ไม่ได้
อะไรเนี่ย
ขาดคน
หาคนหนึ่ง
จำได้ไหมว่าต้องเหลือกี่คนเราต้องคิดด้วย
เอาใหม่ ถ้าผ่านรอบนี้นะ เดี๋ยวจะให้รางวัลพิเศษ ไม่รู้อะไรนะพูดไว้ก่อน
คืออะไรเหรอ
9 คนนะครับ
9 คน
และนับเสมอว่ารอบต่อไป